เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเทรดเดอร์มืออาชีพเขาคลิกซื้อ คลิกขายกันเนี่ยเขามีโพยหรือว่าแผนที่อะไรอยู่ในมือกันแน่ วันนี้แหละครับเราจะมาลองเจาะลึกมาแอบดูพิมพ์เขียวกลยุทธ์เทรดทองคำแบบวันต่อวันกันเลยว่า เอ๊ะตรรกะเบื้องหลังการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงกัน เรื่องที่เราจะมาถอดรหัสกันวันนี้เนี่ยมาจากเอกสารทางเทคนิคฉบับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเขาทำแผนการเทรดระยะสั้นไว้สำหรับวันเดียวเท่านั้นเอง คือวันที่ 24 พฤศจิกายน 2025 คือมันเหมือนกับว่าเราได้เห็นพิมพ์เขียวการตัดสินใจทั้งหมดของเทรดเดอร์ในวันนั้นเลยแหละครับ โอเค แต่ว่าต้องย้ำกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าที่เรากำลังจะดูกันเนี่ยไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินใด ๆ ทั้งสิ้นนะ แต่มันคือตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ของการวางแผนเทรดแบบที่มีวินัยสุดๆ ใช้ข้อมูลล้วนๆ เหมือนเป็นคู่มือที่เขียนไว้ล่วงหน้าเลยว่า ถ้าราคาขยับแบบนี้จะต้องทำอะไร เอาละครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เริ่มจากภาพรวมของแผนการเทรดทั้งหมด จากนั้นไปดูการกำหนดระดับราคาสำคัญสำคัญ แล้วก็มาดูกันว่าในสถานการณ์ที่ 1 ขายตอนแพงเขาทำยังไง และสถานการณ์ที่ 2 ซื้อตอนถูกเขาวางแผนแบบไหน สุดท้ายเราจะมาสรุปกันครับว่า เราได้ข้อคิดอะไรจากกลยุทธ์นี้บ้าง เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของแผนการเทรดกันก่อนเลยนะครับ และจะบอกว่านี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดเลยก็ว่าได้ คือกลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ยมันถูกเตรียมเอาไว้ก่อนที่ตลาดจะเปิดทำการซะอีกนะครับ คือไม่มีการมาตัดสินใจด้วยอารมณ์หน้างานกันเลยแม้แต่น้อย หัวใจหลักของแผนนี้เลยนะครับ คือเขาเตรียมรับมือกับ 2 สถานการณ์หลักๆ เลย คือมีแผน A กับแผน B ซึ่งจะหยิบแผนไหนมาใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาทองคำมันจะขึ้นหรือจะลง พูดง่ายๆก็คือเป็นหลักการแบบถ้าแล้วที่กำหนดทุกอย่างไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์ A ก็ทำตามแผน A ถ้าเกิด B ก็ทำตามแผน B ครับ เอาละครับทีนี้เรามาถึงส่วนที่เป็นรากฐานของแผนทั้งหมดกันแล้ว นั่นก็คือระดับราคาสำคัญต่างๆ ที่เขาวางเอาไว้ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวจุดชนวนของกลยุทธ์ทั้งหมดเลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับการปักหมุดจุดยุทธศาสตร์บนสนามรบนั่นแหละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขกันเนี่ย ขออธิบาย 2 คำสำคัญนี้ก่อนนะครับ คำแรกคือแนวต้าน หรือ resistance พูดง่ายๆเลยมันคือโซนราคาที่เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ ราคามันมักจะขึ้นไปไม่ค่อยผ่าน พอไปถึงตรงนี้เทรดเดอร์ก็จะมองว่า เอ๊ะ หรือมันจะกลับตัวลงแล้วนะ ส่วนอีกคำหนึ่งก็ตรงกันข้ามกันเลยครับ แนวรับหรือ support อันนี้เหมือนเป็นพื้นครับ ราคาลงมาถึงตรงนี้ที่ไรก็มักจะมีแรงซื้อเข้ามาดันเอาไว้ไม่ให้มันลงไปต่ำกว่านี้ และนี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดจากเอกสารที่ว่าครับ จะเห็นเลยว่ามีการกำหนดแนวต้านไว้ 3 ระดับ และแนวรับอีก 5 ระดับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการเดาสุ่มนะครับ แต่มันมาจากการวิเคราะห์ทางเทคนิค และมันคือแกนหลักคือแผนที่ที่จะกำหนดทุกการกระทำในวันนั้นเลย โอเคครับ เรามาลุยกันที่สถานการณ์แรกกันเลย นั่นก็คือแผน A หรือการ short sell ครับ แผนนี้จะถูกหยิบขึ้นมาใช้ก็ต่อเมื่อราคาทองคำมันเริ่มวิ่งขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นเอง
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของแผน A นี้เลยก็คือ อัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หรือที่เขาเรียกกันว่า risk to reward ratio ที่ตั้งเป้าไว้สูงถึง 1 ต่อ 8 คือพูดให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดผิดทางขึ้นมาเนี่ย เขาจะยอมเสีย 1 บาท แต่ถ้าถูกทางเขาตั้งเป้าว่าจะทำกำไรกลับมาให้ได้ถึง 8 บาท ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ตั้งเป้ากำไรสูงมากเลยทีเดียว
ตรรกะของแผน A เนี่ยเขาจะทำเป็นขั้นๆครับ เหมือนขั้นบันไดเลย คือถ้าหากราคาขึ้นไปถึงโซนแนวต้านแรกปุ๊บ ก็จะเริ่มเทรดไม้ที่ 1 แต่ถ้ามันยังไม่ยอมลง ดันขึ้นไปต่ออีก เขาก็จะมีไม้ที่ 2 รออยู่ที่ระดับถัดไป และถ้ายังจะขึ้นไปอีก ก็มีไม้ที่ 3 รออยู่ที่ด่านสุดท้ายครับ เป็นการแบ่งไม้เข้าเพื่อบริหารความเสี่ยง และจัดการต้นทุนนั่นเอง เรามาดูรายละเอียดของไม้แรกกันครับ แผนก็คือจะเริ่มเปิดสถานะ short sell หรือว่าขายในโซนราคา 4,100 ถึง 4,110 โดยมีจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนเลย เพื่อจำกัดความเสี่ยงเอาไว้ แล้วก็ตั้งเป้าทำกำไรหรือ take profit ไว้ที่ 4,060 ครับ แต่ถ้าตลาดมันแข็งแกร่งกว่าที่คิดล่ะ แล้วราคามันทะลุขึ้นไปอีก ไม่เป็นไรครับ แผนนี้เขาเตรียมพร้อมรับมือไว้แล้ว นี่คือไม้ที่ 2 ครับ ที่จะเข้าไปเทรดในระดับที่สูงขึ้น พร้อมกับปรับทั้งจุดทำกำไร แล้วก็จุดตัดขาดทุนตามไปด้วย และนี่ก็คือไม้สุดท้ายของแผน A ครับ เป็นเหมือนด่านป้องกันสุดท้ายในโซนแนวต้านที่แข็งที่สุด จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่านี่คือระบบการเทรดที่เตรียมพร้อมรับมือกับการขึ้นของราคาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เรามาสลับฝั่งกันบ้าง มาดูสถานการณ์ที่ 2 กัน หรือแผน B นั่นก็คือการ buy limit ครับ ซึ่งแผนนี้จะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อ ราคาทองคำมันปรับตัวลดลงมาถึงโซนแนวรับที่ได้กำหนดเอาไว้ สำหรับแผน B นี้เนี่ย อัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทนจะอยู่ที่ 1 ต่อ 6 ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าแผน A หน่อย แต่ก็ยังถือว่าเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับการเทรดในฝั่งซื้ออยู่ดีครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือแผน B เนี่ยมันเหมือนเป็นภาพสะท้อนของแผน A เลย แผน A จะทำงานเมื่อราคาขึ้น โดยจะขายที่แนวต้านเพื่อหวังกำไรจากขาลง ในขณะที่แผน B จะทำงานเมื่อราคาลง โดยจะซื้อที่แนวรับ เพื่อทำกำไรตอนที่ราคามันดีดตัวกลับขึ้นไปครับ การเทรดไม้แรกของแผน B จะเริ่มทำงานเมื่อราคาลดลงมาถึงโซนแนวรับแรกที่ 4,000 ถึง 3,990 ครับ และแน่นอนว่าก็มีทั้งจุด stop loss แล้วก็ take profit ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเป๊ะๆเหมือนกัน และแน่นอนครับ ถ้าหากว่าราคามันยังลงต่อไปอีก แผน B ก็มีไม้ 2 เตรียมเอาไว้ โดยจะเข้าซื้อเพิ่มที่ระดับแนวรับถัดไป เพื่อเป็นการเฉลี่ยต้นทุน แล้วก็รอจังหวะที่มันดีดตัวกลับขึ้นมา
และนี่ก็คือไม้สุดท้ายของแผน B ครับ เป็นการเข้าซื้อชุดที่ 3 ที่แนวรับล่างสุด
ก็เป็นอันจบการอธิบายสถานการณ์ซื้อตอนราคาถูกทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าตรรกะการแบ่งไม้เข้าเนี่ย มันเหมือนกับแผน A เลย แค่กลับด้านกันเท่านั้นเอง
หลังจากที่เราได้เจาะลึกแผนการเทรดที่มันละเอียดมากๆนี้กันไปแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ ว่าเราได้ข้อคิดเชิงกลยุทธ์อะไรจากแผนนี้บ้าง ซึ่งหัวใจของมันก็คือ วินัยมันสำคัญกว่าการคาดเดาครับ ประเด็นสำคัญที่เราสรุปได้จากโครงสร้างของแผนนี้เลยก็คือ อย่างแรกเลย ทุกอย่างถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว ไม่ใช่การตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบหน้างาน อย่างที่ 2 การบริหารความเสี่ยง นี่แหละคือหัวใจสำคัญ เพราะทุกการเทรดมีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss กำหนดไว้ชัดเจน อย่างที่ 3 แผนนี้ถูกออกมาเพื่อลดบทบาทของอารมณ์และการเดาสุ่มออกไปให้มากที่สุด และสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ กลยุทธ์นี้ไม่ได้พยายามจะทำนายอนาคตนะครับ แต่เป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ต่างๆ ในรูปแบบที่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะทำแบบนั้นนั่นเอง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของการเทรดที่ทุกอย่างมันสามารถวางเป็นระบบที่ชัดเจนได้ขนาดนี้แล้ว แล้วสัญชาตญาณหรือที่บางคนเรียกว่ากึ๋นของมนุษย์เราเนี่ย มันยังจำเป็นอยู่ตรงไหนกันแน่ หรือว่าจริง ๆ แล้ววินัยที่เฉียบคมและทำตามแผนอย่างเคร่งครัด อาจจะสำคัญกว่าสัญชาตญาณที่เราเคยเชื่อกันมาตลอดก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ